ตอนนี้พี่พลอยไปอาบน้ำ น้องเพชรก็เลยเล่นรอค่ะ พี่ขวัญบ๊ายบายอาก่อน
อาก่อน
จุ๊บ
โอ๊ย จะเป็นน้ำก่อน
เอา ก็มีแล้วแม่ อ่ะ ไป พี่เพชรไปเปลี่ยน ทีนี้พี่เพชรไปเปลี่ยน
อะไร
เสียงอะไรล่ะ เอ้า
นี่ใครเมื่อกี้ ขอโทษเลย ขอโทษหรือยัง
ขอโทษหรือยังลูก ขอโทษหรือยัง ไม่ใช่ ตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิด เขาบอกพี่พลอยลูก เขาบอกพี่พลอย
เนี่ย
เพีย
ทำไม
เพียแม่ผู้ขอโทษอ่ะ
ทำอะไรยายเมื่อกี้นี่ ทำอะไร
ขอโทษ ขอโทษ
ยัง
นี่แม่ขอโทษ โอ้ย
ทำยายไม่ได้นะหนูอ่ะ นิสัยไม่ดีไม่เอา
ชุดน้องไปไหนลูก ชุดน้องไปไหน
เดี๋ยวยายไม่พากินข้าวเลย ยายจะไม่พาไปเที่ยวที่ไหนเลย ถ้าใครทำยายอ่ะ ขอโทษแล้วใช่ไหม
มาให้กั้นเป็นคือข่อยแท้
กั้นน่ะนี่
เออ
สะอึกสะอื้น
เออ ลูกกะกั้นเด้ คันว่าสะอึกนี่กั้น เฮ้ย
อยู่ หนูต้องทำจุดให้เรียบร้อยก่อน หนูใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยก่อน
เออ มันก็กึ๋ย มันก็กึ๋ย มันก็กึ๋ย
โอเค
แม่คะ อันนี้คือรองเท้ากัดใช่ไหมคะนี่
ใช่ค่ะ
เออ เอาคือวางจัน
<laughs>
เอา เอา เนี่ย พวกเรียนเองนี่ไหม
น้องเพชรทำอะไรลูก เพชรทำอะไรคะน่ะ หนูทำดิ เพชรทำใหม่สิลูก
ไหน ไหนเพชรทำดิ ไหนพี่เพชรทำไงเมื่อกี้ พี่พลอยทำไงนะ บุ๋มจะบุ๋ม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  กันเกี่ยว นี่แหละ น้องเล่นอะไร ปุ่นน่ะ ปุ่นน่ะ เอ้ย
ไม่ ไม่รู้
อืม
ไม่รู้
ไม่รู้ ไม่รู้ก็เอาแขนลงอย่างนี้สิลูก โอเค น้องก็เอาลงอย่างนี้สิคะ
ไม่รู้
เพื่อนก่อนไปเที่ยวใส่
เท้าออก เท้าออก
เอาเท้า เท้าถอดไม่ได้ลูก เท้ามันถอดไม่ได้นะคะ ไม่กัด ไม่กัด หนวน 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 หนวน